Otakukoiclub ร่วมกับ โคยโทนิคารุ ฝากเพื่อนนักเลี้ยงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ครับกลับมาอีกครั้งกับงานประกวด All Japan Koi Show ประจำปี 2024 นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 54 แล้ว ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ผมและเพื่อนๆได้มีโอกาสมา ชมงานประกวดนะครับ เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะครับ นั่งรถไฟ ต่อมาลงที่สถานีโตเกียวริวสึเซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานประจำ ของงาน All Japan Koi Show นะครับ ปีนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ฝากติดตามด้วยนะครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของปลาวาไรตี้นะครับ นั่นก็คือรางวัล ตั้งแต่ Miyabi Prize Sakura Prize Botan Prize Tsubaki Prize ครับ มารุ่น 55 ครับ Botan Prize ตัวแรกเป็นเบโกะนะครับ ตัวนี้ลายสวยครับ นึกถึงตัวที่บ้านเลยครับ ขออนาคตจำๆแบบนี้เลยนะครับ Tsubaki Prize ของ รุ่น 55 ครับ โชวาดอยครับ สวยมากครับตัวนี้คมจริงครับ ถ้าเป็น โชว่านี่ต้องคมนะครับ ซันเก้ก็ต้องคมครับ คือดอยเนี่ยต้องคมเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เลอะเลยครับ แล้วก็สีสว่างสีสดเต็ม ทั้งแดงทั้งดำ ทั้งผิวขาวนะครับ body line สวยครับ หน้าเก๋เลยครับ มีลายซิกแซกดำในปากเลยครับ ครับรุ่น 55 ตัวที่ 3 ครับ รางวัลซากุระไพรส์ คิรินโงชิกิครับ คิรินโงชิกิครับ ตัวนี้ เช่นเคยครับสำหรับโงชิกิแดงต้องลอยครับ ดำกำลังดีนะครับ จะมีกิรินเงาเงาโชว์ความสวยงามออกมาด้วยนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยครับ กิรินโงชิกิครับ สุดท้ายครับ Miyabi Prize ของรุ่นนี้ 55BU ครับ เป็น โชวะครับ ขมึงตึงเลยครับตัวนี้ body สวยครับกำลังอยู่ในไซส์ของเขาเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ Botan Prize สำหรับรุ่น 65 เป็นของ บาร์จากฟิลิปปินส์อีกแล้วครับเพื่อนๆจะเป็นคอมโพสนะครับ เป็นซูซุย แดงดีนะครับ ลายเก็บตรงมาก body line สวยครับ หัวเคลียร์ใสนะครับ ที่ว่ายสะอาดสองข้างนะครับ 65BU ตัวที่ 2 นะครับ ของรุ่นนี้ Miyabi Prize เป็นของโชว่าครับ
It stays like that.
Yeah.
It looks cool, but I think that black's
Yeah.
ซากุระไพรส์ครับในรุ่น 65 เป็นของ กินลินโชวาครับโอ้ตัวนี้ผิวดีมากครับ ขาวสว่างเลยนะครับ ดำก็กำลัง come up ขึ้นมานะครับกินลินเงาซ้อนอยู่ในเกล็ดดำตรงนี้นะครับสวยมาก แดงหยอดเป็นสับวาง ทำให้ดูเป็นคินไดสามสี soft body line สวยมากครับตัวนี้ สวยจริงครับ ไพของรุ่น 65 ครับเป็นคนไทยนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม ตัวว่าดอยครับตัวนี้ ดอยคมๆนะครับ ยอดครับคมๆเลยครับ ดูการวาย body ครับ Tsubaki Prize 75 BU ครับตัวแรกเลยนะครับมาดูกันครับเป็น โอ้ตัวขวัญใจของหลายคนครับ มาลูเต็งครับตัวนี้ คาโนโกะเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในรุ่น เรียกว่าอะไรเอาเป็นว่าคาวาริโมโนไปก่อนแล้วกันครับ นี่โดดเด่นมากนะครับ อยู่ใน โมโมทาโร่ Auction ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ สวยมาก สวยมากๆสวยมากๆตัวจริงสวยมากๆครับ 15 BU ตัวที่ 2 รางวัลโบตันไพรส์ครับ นะครับโบตันไพรส์ลองเดาดูครับ แน่นอนครับ ชินโชวาอีกแล้วครับ ปีนี้คินโชว่าได้รางวัลเยอะมากครับ โดยเฉพาะตัวที่ได้ Best in Variety Champion นี่สวยมากๆเลยนะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้ ของรุ่น 75 ครับ Miyabi Prize เป็นโคฮากุครับ มารูเต็งนะครับ ตัวนี้ ล่ำหนาเลยครับ วายสง่าเลยครับตัวนี้ โอ้โห ทรงพลังมากครับ จะดูช่วงสั้นไปนิดนึงนะครับ เป็นปลาช็อตๆนิดนึง แต่ก็ 75 BU อยู่ในระยะทำการของเขาแล้วนะครับ สวยงามมากครับ โคกุ ซากุระไพรซ์ 75 BU ตัวสุดท้ายครับ เป็น คุณท็อปจ็อบนะครับ dealer คน คอยคิฟิชฟาร์มครับ คิเรนโชวานะครับ ตัวนี้เป็นของคนไทยนะครับ ได้รางวัล Major สวยงามมากเลยครับ ลีลาการว่ายนะครับ โดดมารุ่น 85 นะครับ ซากุระไพรซ์ตัวแรกของรุ่นนี้ คิรินโคกุครับ 85 BU Miyabi Prize ครับ เป็น โชวาครับ ยักษ์ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้โหล่ำมาก หัวโต ใจกว้างร่าง smart ไม่ใช่ครับ หัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาครับผม ซูบากิไพรส์ในรุ่น 85BU ตกเป็นของ โอ้หายากนะครับ ซากุระโอกอนครับ ซากุระโอกอนครับเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่หายากมากตัวนี้เป็น body ที่ใหญ่มากครับ ปลาเงานะครับดูดีๆเป็นคล้ายๆเหมือนโอกอนเงานะครับแต่เป็นแดง เหมือนโคฮากุนะครับ นี้ซากุระโอกอนครับ ไซส์ ลง 85BU ครับถือว่าใหญ่มาก ปีนี้มีโอกาสได้เห็นปลาใหญ่สายวาไรตี้เงาๆอย่างคินโชว่า แล้วก็ตัวนี้อีกตัวครับซากุระโอกอนครับผม สวยมากๆครับ โบตันไพรส์ สำหรับรุ่น 85BU ครับ โอ้ตัวนี้คุ้นตาครับ เรียกไม่ถูกครับเอาเป็น คาวาริโมโน แต่ลักษณะมันเหมือนพวกมัตสึบะเลยครับ จะเรียกว่ามันเป็นสาย Golden Corn ก็ได้อีกเช่นกันครับ สวยมากครับตัวนี้90เลยครับ ซูบากิไพรส์เป็นของคนไทยนะครับปลาตัวนี้ dealer คือ koi ชิฟิชฟาร์มครับ โอ้ เรียกว่าอะไรดีครับ มัตสึกาวะบะเกะ สวยมากๆครับตัวนี้ ล่ำมากครับ หุ่นนะครับ โอ้โห อลังการมากครับ ปลาใหญ่ๆหุ่นดีๆเวลาว่ายนี่โอ้โหสุดข้างห หน้านะครับ ครับ 90 BU รางวัลโบตันไพรส์ครับ โคราชิครับ หัวตุยตุยเลยนะครับตัวนี้ หน้ายิ้มมาเลย Miyabi Prize ในรุ่น 90 BU ครับ เป็นของ โชวาครับ ซากุระไพรส์ 90 BU ครับ สวยมากครับตัวนี้ ยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ ปลา koi มานำเสนอนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม